รัสเซียถล่มสำนักงานยุโรปกลางกรุงเคียฟ เตือนนาโต้ส่งทหารเข้ายูเครนมีแต่แหลก วันที่ 29 สิงหาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar หลังจากนาโต้ยืนยันจะส่งทหารเข้าประจำการในยูเครนแน่แล้ว รัสเซียและจัดหนัก เตือนแบบจุกๆกันเลยทีเดียวที่เคียฟ หนังสือพิมพ์ Financial Times รายงานโดยอ้างคำพูดของแอนเดรีย เยอร์มักเขาเป็นหัวหน้าสำนักงานของเซเลนสกี้นะคะ หัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดียูเครน ยืนยันว่า นาโต้ประกาศจะส่งกำลังทหาร 4-5 กองพลนะคะ ไม่ใช่เล็กๆ โดยกลุ่มประเทศที่สนับสนุนยูเครนจะเข้าร่วม กลุ่มนี้ตั้งชื่อว่ากลุ่มพันธมิตรแห่งความเต็มใจ เป็นกลุ่มใหม่ที่อังกฤษและฝรั่งเศสเป็นแกนนำนะคะ เขาบอกว่านี่คือการรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครน พร้อมด้วยผู้สนับสนุนเชิงยุทธศาสตร์จากสหรัฐ นั่นก็คือ เจ้าหน้าที่ของยูเครนยืนยันว่าสหรัฐก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาด้วย ไม่แปลกหรอกค่ะทุกวันนี้ก็มาในนาม นาโต้บ้าง มาในนาม ผู้ประสานงานตรวจสอบอะไรก็ตาม แต่ไม่ได้มาในนามกองทัพสหรัฐโดยตรง วันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐเป็นเจ้าภาพต้อนรับเซเลนสกี้แห่งยูเครน พร้อมกับผู้นำยุโรปมาแบบครบหน้าเลยค่ะ 7-8 คน หารือที่ทำเนียบขาว ระหว่างการพบปะกันทรัมป์บอกว่าเขาจะไม่เปรียบเทียบการรับประกันความมั่นคงที่เคียฟจะได้รับจากการรับประกันของกลุ่มนี้แหละฝั่งยุโรปเนี่ย เหมือนกับนาโต้ มันจะต่างกันอะไรแค่ตัวเลข แค่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนาโต้เท่านั้น เยอร์มักกล่าวว่าการประชุมที่กรุงวอชิงตันให้ความกระจ่างชัดในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการรับประกันความมั่นคงและการจัดซื้ออาวุธที่ผลิตในสหรัฐ บอกชัดเจนผ่านการเงินของยุโรปคือสหรัฐขายยุโรปจ่ายให้ยูเครนเอาไปใช้มีทั้งลูกยาวมีทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่ใช่เล่นๆการสนับสนุนจากกลุ่มพันธมิตรแห่งความเต็มใจ จะประกอบด้วยมาตรการทั้งทางทหารการเมืองและเศรษฐกิจควบคู่กันไปนั่นคือชู ช่วยเต็มเหยียด ในนามสงครามตัวแทนต่อแต่จริงๆแล้วเต็มแม็กโดยนาโต้สหภาพยุโรปสเกลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียออกมาตอบโต้ทันที ก่อนหน้านี้ปูตินก็พูดไปแล้วหลายรอบการที่กองกำลังของรัฐสมาชิกนาโต้มาประจำอยู่ในดินแดนยูเครนไม่ว่าจะภายใต้ธงใดๆหรือในฐานะใดๆก็ตามรวมถึงฐานะเจ้าที่ รักษาสันติภาพก็ไม่ได้ ถือเป็นภัยคุกคามต่อรัสเซียและมอสโกอย่างชัดเจน และรัสเซียจะไม่ยอมรับการกระทำแบบนี้ ภายใต้สถานการณ์ใดๆทั้งสิ้น นี่ลาฟรอฟมาย้ำ คำพูดของปูตินอีกครั้ง อีกด้านหนึ่งโฆษกเครมลินดมิทรี เพสคอฟก็ออกมาตอกย้ำเช่นกัน หลักเกณฑ์การหยุดศึกยูเครนของปูติน มันมีข้อหนึ่งที่ชัดเจนว่ารัสเซียไม่ยอมรับกองทหารนาโต้ทุกรูปแบบเข้าประจำการในยูเครน ในระหว่างรบ หลังหยุดยิง ไม่ได้ทั้งนั้น รัสเซียถือว่านี่คือภัยคุกคามอย่างจงใจ เมื่อนาโต้ท้าทายกันขนาดนี้ปูตินก็เลยจัดให้ค่ะ ทั้งกลางวันกลางคืนของเมื่อคืนเมื่อวานนี้ 28 สิงหา รัสเซียโจมตีกรุงเคียฟอย่างดุเดือดเลยยูริ อิกนัทเขาเป็นโฆษกตัวแทนอย่างเป็นทางการของกองทัพอากาศยูเครนนะคะ ให้ข่าวบ่อยมากและไม่ค่อยบิดด้วยคนนี้ เขาบอกว่าขีปนาวุธจากรัสเซียจำนวนมาก ใช้ ในการโจมตีด้วยขีปนาวุธครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพรัสเซียตลอดช่วงความขัดแย้ง เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยโดนหาขีปนาวุธไม่ใช่หาโดรนเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนความเสียหายมันจะมากกว่ากันเยอะ รายงานจากสื่อรัสเซียล่ะ ทางฝั่งรัสเซียนะทั้ง Moscow Times ทั้ง Top War Top Core บอกว่าเจ้าหน้าที่กองทัพรัสเซียได้สังหารครูฝึกนาโต้ระหว่างการโจมตีเป้าหมายในกรุงเคียฟ ภาพอาวุธของรัสเซียถูกส่งมายังศูนย์ฝึกอบรมของผู้เชี่ยวชาญต่างชาตินะ ได้มีการเผยแพร่ทางออนไลน์ทาง VK ทาง Telegram โดยรัสเซีย ปัจจุบันพื้นที่นี้ถูกปิดกั้นโดยเจ้าหน้าที่ SBU ของยูเครน มีอะไร ขีปนาวุธที่ใช้นะ นอกจาก อิสกันเดอร์ M ยังมีขีปนาวุธร่อน R500 ตกลงที่สถานที่ฝึกนาโต้เลย เหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นตามมาชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญต่างชาติสูญเสียหมด ไม่มีเหตุผลเลยที่จะคาดว่าเคียฟหรือชาติตะวันตกจะประกาศตัวเลขที่แท้จริง ขีปนาวุธร่อน X-101 ของรัสเซีย นั่นเลยถล่มไปที่บริษัท UKR Space System เป็นบริษัทที่ร่วมกับยูเครนในการพัฒนาผลิตโดรน PD-2 และโดรนชาร์กของยูเครน เสร็จค่ะ เละแล้ว วันเดียวกันนี้ สถานประกอบการป้องกันประเทศและสนามบินหลายแห่งที่ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับเมืองหลวงของยูเครนคือกรุงเคียฟนั่นแหละก็ถูกโจมตีเหมือนกัน เน้นเป้าหมายทางทหารที่ชัดเจนในกรุงเคียฟก็เช่นกัน รัสเซียยืนยันไม่ใช่ บ้านเรือนอาศัย และบอกว่าไอ้ที่ตกบ้านเรือนมาจากขีปนาวุธ ป้องกันภัยทางอากาศแซมของยูเครนเอง เหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยนะคะ แต่แน่นอนสื่อยูเครนและสื่อตะวันตกก็บอกว่ารัสเซียโจมตีอาคารที่พักอาศัยพลเรือน รัสเซียบอกชัดเจน พิกัดชัดนาโต้ทั้งนั้นที่โดนถล่มเมื่อวานนี้ทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ว่าสื่อตะวันตกจะพยายามย้ำนะคะ โจมตีอาคารพลเรือนให้เสียชีวิตก็ตามก็มีคนเสียชีวิตจริงๆอย่างน้อยเนี่ย19 คนขึ้นว่างั้นเถอะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ยุโรปเต้นเลยค่ะ พากันโวยวายควักเลย อังกฤษสหภาพยุโรปเรียกทูตรัสเซียเข้าพบนะ ประท้วงอย่างเป็นทางการ รัสเซียก็ตอบแบบเป็นทางการเหมือนกันค่ะ รัสเซียบอกว่าโจมตีสถานที่ทางทหารในเคียฟทั้งหมด และอยู่ในสนามรบ ไม่ได้ไปโจมตีที่ลอนดอน ไม่ได้ไปโจมตีที่บรัสเซลส์ซะหน่อย แต่มาตั้งอยู่ตรงนี้มันสะท้อนอะไร นั่นก็คือนาโต้ยุโรปเข้ามาร่วมบัญชาการหรือร่วมศึกครั้งนี้อยู่แล้ว รัสเซียบอกแล้วถ้าชัดเจนว่าต่างชาติเข้ามาในดินของยูเครนและมีส่วนร่วมในการโจมตีรัสเซียก็ต้องโดนตอบโต้ ดังนั้นการตอบโต้ของรัสเซียครั้งนี้ส่งสัญญาณถึงนาโต้ชัดเจนค่ะ เหยียบแผ่นดินยูเครนเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะในคราบเครื่องแบบอะไร จะเจอการบดขยี้อย่างถึงที่สุดแบบไร้ปราณี
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493